สวัสดีครับ ผมชื่อนายวนัญชัย วินธัญกร จำสามสิบห้าเลขที่สิบแปดครับ วันนี้จะมา ฟังนิทานพื้นบ้านครับ
ครับสวัสดีครับผมคุณครูไพรัตน์คอยเจริญนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานพื้นบ้าน เรื่องนักศึกษากับชายพายเรือนะครับ ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้าน ก็จะเล่าให้ฟังว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีนักศึกษามาเที่ยวชนบท ก็มันมีแม่น้ำนะครับ เวลาจะข้ามฟากก็มีเรือเรือพาย บ้านเราก็เรียกว่าเรือแจวนะครับ ขณะที่กำลังพายเรือข้ามฟากนะครับ นักศึกษาก็ถามลุงว่า คุณลุงครับ ลุง เรียนถึงชั้นปไหน ลุงก็บอกว่าเออลุงเรียนได้ปหนึ่งปสองหลานเอ้ยลุงเรียนไม่จบ หลานก็บอกว่าโอ้โหจะได้เนาะลุง ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ ซึ่งวิชาประวัติศาสตร์นี้ สอนให้รู้เรื่องราวในอดีต เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในเรื่องของการแต่งกายนะครับ ในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับการใช้ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนสมัยโบราณ ขณะที่พายเรือไป เขาก็ถามลุง นะครับ ก็ถามว่าลุง ลุงรู้เรื่องพวกนี้บ้างไหมลุงก็บอกเออลุงสมัยเป็นเด็กก็ไม่ค่อยสนใจเรียน เขาก็บอกน่าเสียดายเนาะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขาเตรียมมานะครับ อ่านไปสักเดี๋ยวก็ถามลุงอีก สมัยโบราณนี่ แถวนี้มีกษัตริย์ปกครองไหมลุง ลุงรู้เรื่องมั้งไหมลุงไม่รู้ว่าลุงรู้แต่ลุงรู้แต่เรื่องการทำมาหากินที่พอเอาชีวิตอยู่รอดไปวันๆหลานเอ้ย ลุงว่าอย่างนั้นขณะที่ เขากำลังก้มหน้าก้มตาอ่านขณะคนพายเรือก็พายเรือไปเรื่อยๆ ไอ้เรือลำนี้ปรากฏว่ามันมี รูรั่วน้ำเริ่มซึมเข้ามาทีละน้อยละน้อย นะครับ ชายพายเรือก็บอกว่าให้หลานช่วยวิทน้ำหลานก็ไม่สนใจสนใจที่จะอ่านหนังสือปรากฏว่าพายมาถึงกลาง กลางแม่น้ำ ปรากฏว่าน้ำก็เข้าเรือปริมาณเยอะ ปรากฏว่า ลุงก็เลยถามว่าหลานเอ้ยว่ายน้ำเป็นบ้างไหม ปรากฏนักศึกษาว่ายไม่เป็น ปรากฏเรือล่มลุงก็เลยว่ายน้ำเข้าฝั่ง เอาตัวรอดได้ส่วนนักศึกษา มีความรู้มากมายแต่ไม่สามารถเอาตัวรอดนิทานเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นข้อสรุปว่า มีความรู้แล้วก็ควรจะปฏิบัติได้อย่าเก่งแต่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับก็เป็นนิทานที่สอนให้จบให้รู้ว่า สอนให้รู้ว่ามีความรู้ท่วมหัวต้องเอาตัวให้รอดนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับเป็นการนิทานเป็นการเล่านิทานพื้นบ้านแต่คร่าวๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ใช่ไหม